ฮัลโหลสวัสดีครับนี่ Too Faster นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมของ
เมลลี่
Battle
เท่จัดเลย
โคตรโหด
เปิดมาก็พีแล้ว
สวัสดีพี่ทูสวัสดี
เดสวัสดีพี่โท
คนไหนคือตัวจริงวะเนี่ยถ้ากูปิดชื่อไปแม่งไม่รู้เรื่องแน่ๆเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ไปต่างแดดไม่ใช่ปลอม
เดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ไงตั้งแต่ตอนไปลาวไง
เออ ไปโดนแดด
โอเค
เกมนี้มันเป็น
โอเค
อธิบาย
เกมแบบไหนวะ
เกมจับคู่แบบหยอดตู้สิบบาทพี่เคยเล่นแบบตามโรงหนังอะ
เฮ้ยโลกหนังเหรอผมไป
เออ
เออ
ตรงผมไปตรงไอ้นั่นอะร้านเกมอะเกมเซ็นเตอร์อะ
เออคล้ายกัน
เออยอดเหรียญสิบบาท
แล้วก็มันจะมี มีมีเล่น skin อ่ะซึ่งเราตกลงกันแล้วว่าเรา
อ่า
skin กระต่ายมันน่ารักดีอ่ะเรามาเล่นกันกีตาร์เพราะมันจบเร็วมากเราเล่นกันกีตาร์ดิ
เราเล่นกันกีตาร์ดีครับ
สามตาแล้วกันนะสามตา
สามตา
สามตาโอเค
สามตา
best of three
เออ
ฉะนั้น
โอเคตามนั้นไปลุย
เราก็สตาร์ทเลยครับ
อ่ะ
โอเคใครเริ่มก่อนวะเฟรลี่มอส
ใครเริ่มครับอุ้ยพี่ดูพี่ดูวิธีการสุ่มดวง
แม่งเริ่มก่อนอีกแล้วเอาทำไมอ๋อทำไมไม่ได้กระต่ายอ๋อกระต่ายกระต่าย
วัว เฮ้ย เริ่มเริ่มต่อเริ่มก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยเสียเปรียบ
เสียเปรียบนะเว้ย
อุ้ย
ไก่
อ่าคุณไก่อ่าชิบหายแล้ว
วัว เอาเว้ยกูเริ่มคนสุดท้ายเว้ย
มาผมหยิบอันเดิม
ไอ้
แต่ผมให้อันใหม่ครับผมให้อันใหม่มาวันนี้
อุ้ย
หมูหมูโอเค
เขาจะทำอะไรครับ
ยากแล้วกู
ต้องใช้แบบความรู้อุ๊ยกระต่าย
ตายเด็กก็ตายมาแล้ว
กระต่าย เหี้ยละอันเดิมก่อน
พี่เอาหมู พี่ เอาหมูอีกรอบหนึ่ง
เอา <laughs> โดนสองรอบ
เอาเฮ้ย
เอาเหมือนสลับป่ะสลับฝั่ง
ทำไมอ่ะ
ใช่
ป่ะแบบผัดกันเออแล้วกูอยู่ตรงกลางไงกูเสียเปรียบมากเลยพี่อันใหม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 ่
น่าจะ ขังคาวขังคาวขังคาวขัง
อะไรวะนะตัว
ได้
คาว
เอา เย็บเย็บเย็บอีกอันนึงสักอันนึงอะ
เร็วพี่เหยียบเร็วพี่เหยียบเร็ว
แต่อันนี้
อ้าว
ไอ้อ้าไก่
ไอ้ ไอ้
ไก่ ไก่
ขวาขวาขวาไม่ใช่นั้นอันขวา
เรียบร้อยหนึ่งแต้ม
ไก่ เป็นไง
เย้
มัน Minigame ใช้ดวงหรือเปล่าวะเนี่ยไม่เล่นกันสามคน
เช็คดวง
ดวงล้วนๆเลยกูว่า
ดวงล้วนเลยนะ
เฮ้ย
วิเดเจอร์วะ
วิลเลเจอร์ไม่ใหม่เว้ยวิลเลเจอร์อันใหม่เว้ย
วิเดเจอร์ใหม่
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ฮะ
the fuck
ฮะ
โอ้ my god
ฮะ
โอ้โห
ฮะ
ข้าว
ฮะ
โอ้ย
ฮะ
อย่าเอา
เอาละเว้ย
บ๊อบ
เฮ้ยมันจำไม่ได้มันจำไม่ได้เชื่อกูมันจำไม่ได้
เฮ้ยอ้า
เรียบร้อย
กูจำได้
ใช่ด้วยเหี้ย
ใช่ ที่
โอ้ตายแล้ว
แต่แล้วแต่แล้ว
ได้อีกแล้วผมได้สองแต้มก่อนไง
อันนี้หรือเปล่านะ
เออ
นี่อันนี้ดิ
โคตรบ๊อบ ปึ๊บ
เชี่ยกูยังไม่มีแต้มเลยเนี่ย
เอาไงครับเอาไงครับ
อันนี้อันบัว
วัว
วัวไม่เคย
ว่านะจากสตาร์ท
มันมีสองอันเว้ยมีสองอันเว้ย กูรอแดกอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ตาม ไอ้เหี้ย
อุ๊บ
มา
หมาป่า
อุ๊บ
เอ้า
อุ๊บ อุ๊บ
ยังไง โอ้
หมาป่า
หัวข้างเลย
อุ๊บ
เยี่ยมอนแม่งสามแต้มแล้ว
อุ๊บ
ทำไมพี่พี่แต้ม
พี่จูมันไม่มี
กูไม่มีแต้ม
อ๋อมันยังไม่ขึ้น
แต้ม
ไอ้บ้านยังไม่ขึ้นมาอ๋อต้องขึ้นมา
อ๋อพี่ทูพี่ทูไม่ขึ้นแต้มมันบั๊กไง
ก็เดี๋ยวเก็บหมดแน่เลยนั่นไงว่าเห็นหมดจริงๆด้วย
กระต่าย มันจำไม่ได้โอ้โหนี่จำได้หมดเว้ย
ตายอะไร
พี่พี่เก็บพี่เก็บหมดเลยเป็นผมผมเก็บหมดแล้ว
เอาละ บัว แม่งรู้มันจำได้
ตึ๊ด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 
ไม่ กูไม่ได้เปิดหมาป่าเลย
ห้าแต้ม เหี้ย
หมด
วัวแดงวัวแดง
หมด พี่อันล่างอันล่างอันล่าง
มันไม่ใช่กูกูอยู่ข้างบน
อ้าว นี่ไม่ใช่พี่โทนี่หมอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูยืนแต้มศูนย์อยู่เนี่ยโอ้โคตรเร็วเลย
โอเคต้นจะหนึ่งเอสุดท้ายสองกัน เราเปลี่ยนไหมเราเปลี่ยนไหม
ขอขอรูปแรกขอรูปแรกขอรูปแรกแรกแรก
ตุ้ม
ทุ่ม
ใครก่อนใครก่อน
เริ่มก่อน
ฮุบ อึบ
ก่อนอีกแล้ว
นี้แหละ
ตามชื่อเปล่าวะ
ไม่ก็ถึงเริ่มก่อนมันก็เสียเปรียบอะพี่ใช่ป่ะ
ว่าเริ่มเผื่อมันโชคไงอะนั่นไงชิบหายกูแล้ว
ใช่ เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันแร่อะไรวะ
เมื่อกี้มีแร่
สีส้มส้ม
วันนี้ได้
โคโคกับอันนี้เป็น diamond พี่
ทางไหนวะเนี่ย
ลาพิสเลซูรี่มึงอย่ามาหลอกกู
lapis เหรอ อ๋อเหรอ lapis เหรอ
เออ
เฮ้ย
diamond อันนี้ทองอ่าโคไอยอันนั้น
โห
ไอ้เหี้ยเปิดซ้ำปะวะ
bedrock ป่ะ เบอร์ซ้ำพี่เบอร์ซ้ำ
อันนั้นทองอันนั้นอันนั้นนี่โคโคโค
bedrock bedrock
เปิดซ้ำแน่เลยโอ้โห
เออ
ไอ้เหี้ยกูได้
ไม่ไม่ไม่
ทูฟักเกอร์
โอ้ my god
ฟักเตอร์ใจเย็น
two
อ๋อ
เหี้ย diamond
fucker
อ๋ออ๋อ
diamond ละ diamond ละไอ้เหี้ย diamond ละ
อันเมื่อกี้ไงพี่เมื่อกี้ diamond
อันนั้นไม่ใช่อันนั้น ขอดไอ้ขอดไง
ควอตควอตแล้วควอตอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ไม่มี redstone
กูอันใหม่ใหม่ชิบหายแล้วกูอยู่ไหน
ใหม่เหมือนกันอันใหม่หมดเลยเนี่ย
อันใหม่หมดเลยแล้วเปิดอันใหม่หมดเลยอะ
อันนี้
เปิดอันใหม่
แล้ว
วอต
หมดเลยอะ
ก็อัม
อันไหนพี่
นี่ไงวะ
สตาติกอัมสตาติกก็ต้องนี้เฮียชิบหายแล้ว
รูปทอง
เซ็ตกู
แบบ
เซ็ตกูไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว
กูจำแค่
น้ำมัน lapis
ไอ้ ไอ้เหี้ย
อะไร
ว่าพี่ต้องสุ่มแล้วล่ะ
โคตรเหี้ยเลย
ใหม่แหละอันเดิม
โอ้ย เอาเอาเฮ้ย
ถวายดีนะเนี่ย
เย้ เย้
เขาเดินไปผิดทางเขาเดินผิดทาง
เจ็ด
หายแล้ว
เขาเดินผิดทาง
เอาเหี้ยเฮ้ยโอ้ my god
เขาเดินผิดทางอ่ะ
กูต้องตามสตาติกนี่ตรงนี้เลย ตรงนี้หมุนตัว ไอสัตว์
เรียบร้อยครับไอ้เหี้ยม่อนไม่เก็บอีกแน่เลยกูว่า
โอ้
เลย
หายแล้ว
ลาพิษอยู่ไหนวะ
จิ๊บอะ
ไปกูลงไปกูชอบหลงทางวะ
ขวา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 อันขวาอันขวาอันขวา
หมดหมดหมดแล้ว
เดี๋ยวพี่
หมดหมดหมดแน่เลยหมดหมดหมดกัน
เดี๋ยวพี่
ที่ว่า
หมด
เราเราสุดแต้มมาสองคนแล้วมันก็สามคนเดียวตอนจบอะ
เอ้าผิดโอ้
ครับ ไอ้เหี้ยตากู
เอา จำตรงทิศวะ
เอาเลยเอาเลยเอาไว้ผิดผิดผิดเอาถูกโอ
นั่นแหละมึงคน้ละแต้ม
นี่ปะวะ
ไงต่อไงต่อไงต่อ
ต่อ
ควอต
อันอันวะ
มัน
อันนี้
อย่าอย่า
เอาควอต
ปะวะ
อย่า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 โอ้ย
จำได้
ปะวะอันนี้ปะวะ
โอ้ย
เลสโตน
เฮ้ย สตาติกต้องอันนี้แหละเอ้ยเอ้ยไม่ใช่
โอ้ย
ใช่เหรอ
โอ้
ใช่
เหี้ย triple
ยเดี๋ยว
โอ้ย pro player เขาเล่นกันว่ะ
pro player
ปุ๊บ พี่ดูพี่ดู
กูว่าที่เหลือแม่งถ้าจำได้หมดเนี่ยไอ้เชี่ยมันเก็บหมดแล้วเนี่ย
ดูโปร
เฮ้ย
เอาลูกเว้ย
พี่ ผมบอกเลยผมอะความจำมาดับเอบวก
นะ เอบวก
เอ้า
เรียบร้อยครับ เอบวกไปละมึง เอบวกมึงมึงอ่ะไอ้สัส
โอ้
ไหนพี่เอาไง
นะเพราะกูจำไม่ได้ว่ามันอันนี้ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ อ๋อ
เออเพื่อความชัวร์ เอาเหี้ยอะไรวะ อันไหนวะ
จบแล้วจบแล้ว
หายแล้ว
จบแล้วพี่
ยังมีอันหนึ่งที่เป็นเพชร
นั่นไง
นั่นไง กูเก็บละ
เอ้า
กูเก็บละ
ไม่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 พี่
ไอ้เหี้ย มันจำได้
เอ็ ม ปิง
เรียบร้อย
อะไรนะ
กดเทสซ้ำเดิมอีก
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เอออันอันไหนเพชรวะคุณลืมว่าชิบหายแล้ว อันนี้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 กูว่าอันนี้
เพชรเพชรเพชรอ้า
เรียบร้อ ยเอาเหี้ยไม่ได้ตากู
ที่ผมชนะผมสี่แต้ม
โอ้โห
แต้มแล้วทำแล้ว
แม่งกูเปิด cobblestone บล็อกแรกด้วยตัวเองนะเว้ยโอ้โหแม่งโคตรโง่เลยกู
ดูดูมันวิ่งมันเนี่ยต่อให้มอนเก็บหมดผมก็ชนะโอ้โห
เซ็งอ่ะ
ต่อให้อยากให้น้อง
หยาบหยาบกันน่าดู
ไอพี่ พี่ผมผมใช้คำสั่งนี้ได้ป่ะ
แต้มอ่ะ
อะไรวะ
มึงจะพิมพ์ reset ใช่ไหมมึงอย่าคิด
ไม่ใช่ reset
scoreboard มันจะ add แต้ม
เดี๋ยว นะ
scoreboard ว่ะ
แม
เรียบร้อ่ย
ง กูหนึ่งแต้ม
ทูไม่มีแต้ม
ตอนนี้นะครับเรายัง
โอเคเรามาดูใครชนะหรือว่าจะเสมอ
เออคนที่แพ้สำหรับคนที่แพ้นะครับผมเราต้องมีบทลงโทษแล้วล่ะนะ
มีแค่นี้แหละ
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยพอกูจะแพ้ปุ๊บพอกูจะแพ้ปุ๊บ
แล้ว
เลยนะ
ผมพี่เกมยิงตูดพี่ยังไม่อัดเลยอะ
เหี้ย โอ้ยเหี้ยอ่า
ใช่ป่ะเอ้ยเอาสองคนเลยดีกว่า
ให้มึงเลือกให้มึง เลือกการ์ดเลือกไหนเลือกไหนตาม
เอ้ยเอาเนี้ยพี่อันนี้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 
ว้าวอันนี้อ้าวเฮ้ยไม่เอาเริ่มแล้วเว้ย
อ่ะ โอ้ เอาแล้วกูก่อนด้วย
ใครก่อน
ผมเองฮึบ
กับข้างๆเลย
ไฟเดี๋ยว
ไฟเยอร์โอ้
เฮ้ยเอ็กซ์ไฟเออร์
เฮ้ยเมื่อกี้เต้เซนไฟเยอร์มีสีเขียวกับสีแดง
เดี๋ยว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 คือกูกูงงทิศว่ะเดี๋ยวก่อนกูงงทิศกูงงทิศ
พี่เพลงนี้มีผมผมต้องรีบกดอะไรวะนะลม
กูหลง
อะไรอะ
กูหลง
ลมมันนั่นคือ
ลม
กูหลงทิศกูหลงทิศ
มิว
ใช่นั่นคือลม
แปลว่ากังหันลม อันนั้นก็น่าจะขี้
เอาแล้วมึง
แม่งรู้แล้วถ้ามันได้นะมันรู้ถ้ามันจำได้มันรู้แล้วสายฟ้าว่ะ
เคยเห็นเขียวๆมาก่อน
สายฟ้าว่ะเฮ้ย
สายฟ้าฟาด
อ้าว
พี่รู้จัก The Flash เปล่า
ปีกาปีกาจู
ปิกาจู
นี่วะ
ที่ The Flash เปล่า
ยังไง
อุ้ย
นี่อย่าเรียบร้อยกูเก็บ
เอาแล้วเว้ยเยอิวจำได้ปะวะ
ลาก พี่ผมบอกเลยนะ
แม่งจำได้
ระดับ ระดับนี้ความจำระดับห้าล้านพิกเซล โอ้
โอ้
ดู
มันเอาจริงเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วพี่
เออ
นี่หรือเปล่า เอาเหยียบข้างๆให้เขาเจ็บใจเล่นดีกว่าไหมเนี่ย
ต้องตีมันกดไปเลย
โอ
โอ้ย
โอ้โ
้ย
โอ้ย
ห triple kill
easy
โอ้
โอ้โห
ย
เจ็บใจ
easy
เฮ้ยยินหยางยินหยางยินหยาง
เจ็บปวด
หยางยิงหยางก็ต้องนี่เลยฮาคิสังเกต
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ฮาคิสังเกต
แม่งโกงแน่เลยสงสัย
ผมว่าโกง
ผมมีฮาคิสังเกต
ไอ้เหี้ยแม่ง
พี่พี่พี่
ถ้าต่อให้หน่อยก็ได้อ่ะเหยียบอันซ้ำไปสายฟ้าไป
เรียบร้อยและกูก็เลยไม่รู้ว่าอะไรดี
อันนั้นคืออะไรพี่อันนั้นคืออะไรเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ต้นไม้ อย่า
หน้าต้นไม้อันเล็ก
ไออันนั้นคือดินอันนั้นคือไม้
อืม
ๆน้ำลมไฟ
ใช่
กูลืมเรียบร้อย
หยาง
เฮ้ยรู้จัก The Flash ป่ะพี่
แหละ ฟ้ากูได้ให้มันอยู่อีกฝั่งเว้ยที่เป็นแนวสี่อันอะอ่ะอ่ะชิบหายแล้ว
ผ่าน ไอ้เหี้ย
มันรู้
เฮ้อ
ไม่เปิดเจอ
เล่นเป็นมันเล่นเป็น
เฮ้ย
เขาเรียกว่าอยู่เป็น
อยู่เป็น
เรียบร้อยครับท่าน
เอ้า
อยู่เป็น
อ้าโอกาสสอง
โอกาสอะไรผิดแล้ว
แฟดได้เดอะแฟดแล้ว
มันไม่เอาต้นไม้อ่ะผมจำต้นไม้ได้แต่ถ้าผมต้อง
เหยียบมากเลยแต่ตอนเนี้ย
อ่ะไปก่อนนะรู้เรื่อง
เอ้า
นั่นไง
เอ้า
โอ้โห
ตากู ตากูตากูตากู
พี่
แพ้ไม่ได้พี่
เสมอพี่มีเสมอบอกเลย
มันเสมอ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
กูจำไม่ได้อะไร
อันไหน
ผมว่าผมต้องภาวนาดิ
หลงทางหรือเปล่า
ผมต้องภาวนาดิเจฟรนฟี่ชนะล่ะเราจะได้ที่โลกัน ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวสิวะให้โอกาสกูบ้าง
ยังไง เอาและอันใหม่อันใหม่อันนี้ผมจำได้
อะไร เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
มาเถอะเกมนะพี่เกมนะ
โอ้ยสัส
จบแล้วพี่จบแล้วมันจบแล้ว
ไอคิววัว
ว้าไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เอาวันนี้ตั้งแต่ตอนแรกวะ
รู้ ผมก็งงพี่อยู่พี่ก็จำได้ไหมพี่ไม่เอา
งงโคตรโง่เลย
ทำไมพี่ไม่เอาเจ็ดหนึ่งดิ
โอ้โห
เฮ้ยไม่เป็นไรกูยังมีแต้มเว้ยไทม์มึงไม่มี
ไม่แต่พี่ยังไม่เคยชนะ
กัน
โอ้ไอ้สัส
มา สองหนึ่ง
ปวดใจ
เฮ้อสอง
กันเลลี่มาอย่ามายุ่งกับผม
กูปวดใจมากเลยสัสเอ้ย
ตอนนี้เราได้ผู้แพ้กันแล้วนะครับ
ตัวไหมไม่แก้ตัวไหม
เฮ้ย อะ
สงสารพี่อ่ะเหมือนพี่ไม่ได้เล่นอ่ะ
เออ
ให้อีกตาไหมผม
ไม่ต้องอะไรอ่ะ
เข้านะ
พอละแค่นี้กูก็ปวดใจพอละเดี๋ยวแม่ง
โทษไหม โทษไหม
เล่นอีกตาหนึ่งกูจะแพ้อีกเนี่ย
ไม่
เอาละครับเราจะ
ไม่ผมเชื่อว่าเอาอะไรดีนะ
เย้เท่
เอาอะไรดีครับ
เอาแล้วมึง
เอาอะไรดี
ดีเจฟรนฟี่ครับ
วันนี้พี่ทัวร์
ไปเลยพี่ไปเลยพี่
ถอดหน้ากากครับ
ลงอะไรบ้างวะอืมทำอะไรดีนะผมอยากให้พี่ทำแบบ
แข่งบ้าน
แห่งบ้านนี่คือพวกเราเข้าไปจู้คัด
แผงบ้านพี่ทูในจูคัดอะแล้วก็แผงบ้านพี่ทูเลย
นี่คือพวกเรา
เปลี่ยนบ้านพี่ทูเป็นอะไรดีเป็นดินดีไหม
โคตรเหี้ยเลย
เออผมเปลี่ยนพี่ทูเป็นดินดีกว่า
ไอ้เหี้ยกูสร้างตั้งนาน
อ่ะพี่ผมอ่ะเอางี้ถ้าถ้าถ้าพี่ชนะผมอีกตาหนึ่งชนะชนะแบบพี่นะผมผมไม่ทำอะไรเลยอ่ะแต่ถ้าพี่แพ้ผมเข้าผมกับม่อนเข้าไปทำทำลายบ้านพี่จู้คัดโอเคไหม
เออ อ่ะ
ผมจะแพงบ้านพี่
ไอ้เหี้ยไม่ได้กูไม่ให้กูไม่ให้
ทำไมไม่ได้
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่ไม่ได้นะแน่นอนว่าเราก็มีไอดีสำรองเหมือนกันนะพี่
ทำไมไม่ได้
ไอ้สัส
ถ้าเกิดพี่ก็ต้องโดนแพงบ้านนะผมพูดอะไร
ทำไมไม่ได้ ทำไมไม่ได้
ไอดีสำรองมีสี่ไอดีเอาดิ จูคัด
มันไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เอาดิ
พี่ผมให้พี่ผมให้พี่เลือกอะไรอ่ะพี่ได้จำง่ายๆอ่ะ
พี่
อาหารก็ได้อาหารอาหาร
อาหารนะอันนี้คืออ่ะเลือกเลือกการนี่คือตกลงข้อข้อตกลงผมใช่ปะ
อาหาร ใช่
เออเออเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เอาเข้าเซิร์ฟไอ้สัส ใครก่อนวะ
ผมก่อน
ไม่ก่อนดิอ่ะ
เฮ้ยอยากหาคีเปล่า
ตามก่อน ไอ้คิงออฟเซิร์ฟ
พี่จะพูดแบบญี่ปุ่นดิเคนบูฮาคิเออทำกิน
อุ้ย
ปั๊มกิน
ผักว่ะ
อันใหม่เว้ย
งั้นกู save ตัวเองก่อน
ผมพาย
save ตัวเองนี่กู save ตัวเอง
เร็วมาก
กู save
แตงโมกับอะไรแตงโมกับอะไร
ไม่โหมอนไม่เปิดเปิดโลกว่ะ โอ้ยแม่งอันใหม่หมดเลยอะเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
ยี่ป่าแล้ว
อ้าวเอาละครับ
แล้วเขาจะได้หรือเปล่าเขาจะได้หรือเปล่าบ้านเขาจะโดนแพงไหม
เอาอันนี้อะไรวะเนี่ย
ขนมปัง
ขนมปัง
จำได้นั่นน่ะ
มึงเคยมึงเคยดูต๋องสิทธิ์ชอยป่ะเวลาเขาแทงทีเดียวหมดอะเอาเหี้ย เหี้ยอิวมึง
บ้านอยู่ในตรงกำมือพวกผมแล้ว
และนี่คือบ้านพี่ทูนะครับ
บ้านว้าว
อ่าอันนี้อันนี้จึงเอ้ยแครอท
ไอ้แครอทแครอท
โอ้
ว่ะแครอท
แครอท
ยเหี้ย
แครอทแครอทว่ะแครอทว่ะก็อันนี้ดิ
เฮ้ยมึงต่อให้กู้บ้างได้ไหมอ่ะ
โอ ย
พี่ต่อให้ผมต่อไงอะ
พี่โดนแทง
อะไรอะ
ไอ้เนื้อเนื้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไส้กรอกไส้กรอก
อันนี้เปิดสามอันนี้เปิดสามผมจำได้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ยังไงยังไงอันนั้นปลาอันนั้นปลา
อ่
เอ้า
เฮ้ย
า
ไปแล้ว
ผ่านแล้วพี่
อ่าเมลอน
โอ้โห
เฮ้ย
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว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 
จบแล้ว
โอ้
yes
จบแล้ว
เหี้ยกูลืม
พี่ถ้าเกิดเขาเลือกไม่ได้อะพี่อิวชนะเลยนะ
เหี้ยกูเหลือ
เออชนะนะ
พอพี่อิวพอพอพี่อิว
ช้อยเนี่ย
เอ้ยไม่เสมอมันเสมอดิ
เป็นตัวดีไงตัวดีอยู่เหนือตัวที
มันเสมอดิ
ไม่ตัวดีเหนือตัวทีพี่ยังไงพี่อิวก็ได้แต้ม
ถ้ากู
หนึ่งสอง
เออว่ะกูได้แต้มนำกูชนะใช่ไหม
ใช่
หนึ่งแป๊บหนึ่งกูเลือกเหี้ย
ทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
ใช่ปะวะอันนี้ปะวะ
โอ้
เย้
โอ้
โอ้ยกูนึกตั้งนาน
ทำไมกัน
เย้
พี่
We are the champion my friend
ความรู้สึกของคนที่ไม่โดนแทงบ้าน
กูอยากให้เกียรติกูอยากให้พวกมึงเห็นหน้ากูตอนนี้มากเลย We keep on fighting till the end
บ้านพี่รอดไปแล้วกันนะ
โหด
เพียงคงเท่านี้แล้วกันละครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
คลิปหน้าแพงบ้านพี่ทูครับ
ทำไมพี่บ้านพี่กูตามหน้าครับ
คลิปหน้า
บาย
ออก
แพงบ้านพี่ทูครับ